บุญ ที่เป็นสุดยอดของบุญนั้นก็คือ การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ถึงแม้ว่าใจจะไม่ค่อยอยู่นิ่ง มักจะท่องเที่ยวไปอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็ล่องลอยไปจนตามไม่ทัน ผู้ที่ไม่ระวังรักษาใจ ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านไปอย่างนั้น จะมีชีวิตที่อึดอัดคับแคบ ไม่มีความสุขเลยในชีวิต หากว่า เรา รู้เท่าทันธรรมชาติของใจ เราก็จะได้มาปรับใจ โดยการนำใจที่ซัดส่าย ล่องลอยไปตามที่ต่างๆ ให้มาหยุดมันนิ่งอยู่ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง เป็นที่ตั้งถาวรของใจ แล้วเราก็จะพบกับความสุข ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนเลยในชีวิต ใจหยุดนี่แหละ คือที่มาแห่งความสุขที่แท้จริง ยิ่งใจหยุดนิ่งมากเท่าไหร่ ความสุขก็ยิ่งมากขึ้นไปตามลำดับ การอบรมใจให้หยุดนิ่ง เป็นสิ่งที่ต้องทำกันทุกๆวัน เพราะเป็นจุดเริ่มต้นก้าวสำคัญ ที่จะนำเราก้าวไปสู่ จุดหมายปลายทางของชีวิต คือ ได้บรรลุมรรคผลนิพพานนะจ๊ะ มีวาระ พระบาลี ที่ปรากฏในมหาโควินทสูตรว่า ดูก่อนพราหมณ์ สัตว์ละความยึดถืออัตตา ว่าเป็นของเรา ในสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นมนุษย์ เป็นผู้เดียวโดดเด่น น้อมไปในกรุณา เป็นผู้ปราศจากกลิ่นเหม็น เว้นจากเมถุน ตั้งอยู่ในธรรมนี้ และศึกษาอยู่ในธรรมนี้เนี่ย จึงจะถึงพรหมโลกได้ เส้นทางไปสู่พรหมโลก เพื่อเสวยพรหมสมบัติอันล้ำเลิศกว่าความสุข ที่เป็นของมนุษย์ และสุขอันเป็นทิพย์ของชาวสวรรค์นั้น ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านได้แนะนำเอาไว้ว่า จะต้องรู้จักปล่อยวางในคน สัตว์ สิ่งของ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ให้หาโอกาสปลีกวิเวก เพื่อทำความบริสุทธิ์ กาย วาจาใจ ให้บังเกิดขึ้นกับตัวเอง โดยการแสวงหาเสนาสนะอันสงัด ซึ่ง เหมาะต่อการปฏิบัติธรรม เช่น ตามโคนไม้ บนภูเขา ในซอกเขา ถ้ำ ป่าช้า ป่าชัฏเป็นต้น จากนั้นท่านก็สอนต่อไปว่า ต้องมีใจประกอบไปด้วยมหากรุณา เจริญเมตตาจิตเป็นประจำ ทั้งเช้าเย็น แผ่ไปในทิศทั้งสี่ อธิษฐานจิตให้ตนเอง เป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัยกับใคร แผ่ขยายความปรารถนาดี ที่เกิดจากใจใสบริสุทธิ์ไปทั่วโลก ทั่วจักรวาล และก็ฝึกฝนให้ชำนาญจนถึงขั้น ได้อภิญญาจิต เป็นฌานลาภีบุคคล ส่วนคำว่าเป็นผู้ปราศจากกลิ่นเหม็น ท่านหมายความว่า ต้องละเว้นจากเมถุนธรรม และจะต้องฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้ไม่มีความโกรธ ละการพูดเท็จ การโกง การประทุษร้ายมิตร เป็นผู้ปราศจากความตระหนี่ถี่เหนียว ละขาดจากความเย่อหยิ่ง ความริษยา ความมักได้ ความลังเล ไม่มีการเบียดเบียนผู้อื่นทั้งกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม ความคิดที่จะประทุษร้ายสรรพสัตว์ ต้องหลุดออกจากใจให้หมด ให้ละความเมาและความหลงในสิ่งต่างๆ ผู้ที่ละจากกิเลสเหล่านี้น่ะท่านจัดว่า เป็นผู้หมดจดจากกลิ่นเหม็น จะเป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปอย่างเดียว ในวันนี้น่ะ เราก็มารับฟัง เรื่องราวของพรหมโลกชั้นต่างๆกันต่อนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้พรรณนาถึงชั้น เวหัพพลาพรหม ซึ่งเป็นชั้นที่สิบ สำหรับชั้นที่สิบเอ็ดมีนามว่าอสัญญีสัตตา เป็นที่สถิตของพรหมที่ไม่มีสัญญา เนื่องจากว่า เป็นพรหมที่มีแต่รูปขันธ์ ไม่มีนามขันธ์ พรหมเหล่านี้เนี่ยอุบัติเกิดด้วยอำนาจ ของสัญญาวิราคะภาวนา เมื่อสถิตอยู่ในอสัญญีสัตตาพรหมโลกนี้ ก็จะมีแต่รูป ไม่มีนาม คือจิตและเจตสิก ทรงเพศเป็นพรหมวิเศษ สถิตอยู่ในปราสาทแก้วพรหมวิมานอันมโหฬาร กว้างขวาง มีบุพชาติดอกไม้สุคันธรส ประดับประดา เรียงกันเป็นระเบียบ เป็นบุพชาติที่ไม่รู้จักเหี่ยวแห้ง ไม่ร่วงโรย มีปรากฏอยู่โดยรอบพรหมวิมานทุกทิศ ผู้ที่ไปอุบัติที่พรหมโลกชั้นนี้เนี่ย ก็มีมากมายนับไม่ถ้วน ล้วนแต่มีความสง่างาม มีอุปมาเหมือนรูปประติมากรทองคำ ที่เหลืองอร่าม ที่ได้ช่างผู้ชำนาญในงานศิลป์ ตกแต่งและขัดสีใหม่ๆมองดูแล้ว เป็นเหมือนรูปปั้นทองคำบริสุทธิ์ ที่สว่างไสว งดงาม ซึ้งตรึงใจ สุดที่จะพรรณนาทีเดียว เพราะรูปกายของท่านน่ะใกล้เคียงลักษณะของพระธรรมกาย ซึ่งเป็นลักษณะของมหาบุรุษ เข้าไปทุกขณะ แต่มีข้อแตกต่างและน่าสังเกตว่า พรหมผู้วิเศษทั้งหลายเหล่านั้น มีอริยบทนั้นไม่เหมือนกัน คือ บางองค์นั่ง บางองค์นอน บางองค์ยืน มีอริยบทอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป ไม่เคลื่อนไม่ไหวติง ทั้งจักษุทั้งสองก็ไม่ได้กระพริบเลย สถิตเฉยเสวยสุข เป็นประดุจรูปปั้นอยู่อย่างนั้น ชั่วกาลนาน จนกว่าจะหมดอายุไข ฟังดูแล้วก็อาจจะรู้สึกงงนิดๆชักมีความสงสัยเพิ่มขึ้นมาว่า ทำไมหนอพรหมผู้วิเศษทั้งหลาย ในอสัญญีสัตตาภูมิจึงมีสภาพการเช่นนี้ มีเรื่องเล่าว่า ในยุคสมัย ที่โลกยังว่างจากบวรพระพุทธศาสนา ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด เสด็จมาอุบัติในโลกนี้เลย สมัยนั้น มนุษย์ชั้นปัญญาชน มีจิตปรารถนาจะพ้นจากภัย ในวัฏสงสาร จึงได้สละเคหสถาน บ้านเรือนเข้าป่าไป แล้วก็ได้เปลี่ยนเพศเป็นโยคี ฤาษีและดาบส ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติพรหมจรรย์ บำเพ็ญตบะ กระทำการบริกรรมในวายโยกสิณ พยายามอยู่จนได้สำเร็จจตุตฌาน ครั้นออกจากจตุตถฌานแล้ว ก็รำพึงในใจตัวเองว่า จิตนี้เนี่ยนักปราชญ์พึงติเตียนเป็นแน่แท้ โดยว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ที่มีอันต้อง ไปทนทุกขเวทนา ในอบายภูมิทั้งสี่ ก็เพราะจิตนี้แหละเป็นต้นเหตุ ความทุกข์ทั้งหลายซึ่งจะมีขึ้นมาได้นั้น ก็เพราะอาศัยจิตนี้เอง เมื่อถึงคราวถูกลงทัณฑกรรม ถูกโบยถูกตี เพราะมีจิต จึงให้รู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด เมื่อไม่มีจิตเสียอย่างเดียว ความทุกข์ทั้งปวงก็ไม่มี หากจิตนี้ หายไปจากตน ไม่นึกไม่คิด ก็คงจะเป็นการดี เมื่อเฝ้าคิดรังเกียจจิตของตัวเองอย่างนี้แล้ว อาศัยความเป็นผู้ที่ได้ฌาน ที่แก่กล้า เฝ้าชอบใจในกิริยาที่ไม่มีจิตของตัวเอง มันประคับประคอง รักษาจตุตฌานไว้ไม่ให้เสื่อมคลาย ครั้นออกจากฌานแล้วก็เฝ้าเกลียดชังจิต ให้เกิดความเบื่อหน่ายจิตของตัวเอง ด้วยความชอบใจในภาวะที่ไม่มีจิตนี้เนี่ย จึงเฝ้าคิด เฝ้าปรารถนา เฝ้าภาวนาอยู่ ตามตำราที่กล่าวสอนสืบๆมาว่า อสัญญี อสัญญี ขอเราจงอย่ามีสัญญา ขอเราจงอย่ามีสัญญา ขอเราจงอย่าได้เป็นผู้มีจิตเลย ครั้นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่อย่างนี้เป็นประจำจนตลอดชีวิต เมื่อถึงกาลกิริยา ก็ตรงมาอุบัติเกิดในพรหมโลกชั้น อสัญญีสัตตาภูมิ ด้วยอำนาจแห่งฌานสมาบัติ และ แรงปรารถนาของใจที่ได้ทำเอาไว้ นักบวชท่านใด เมื่อครั้งอยู่ในเมืองมนุษย์ และเมื่อคราวจะละสังขาร ยับยั้งอยู่ด้วยอริยบทใดแล้ว ครั้นตายลง นักบวชท่านนั้น ก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นพรหม อสัญญีสัตตา ด้วยอริยบทนั่นแหละ นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลก แต่น่าทึ่งทีเดียวนะจ๊ะ คือ ถ้านั่งตาย ก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นองค์พรหม นั่งนิ่ง ถ้ายืนตาย ก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นองค์พรหม ยืนนิ่ง ถ้านอนตายก็ตรงไปอุบัติ เกิดเป็นองค์พรหม นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อผู้มีรู้มีญาณไปตรวจดู ท่านก็จะมองเห็นพรหมผู้วิเศษเหล่านี้ เข้าสมาบัติอยู่ในท่าต่างๆอยู่ที่พรหมวิมานของตนเอง สิ้นกาล ห้าร้อยมหากัป เป็นกำหนด ซึ่งโลกสมมุติ เรียกนามว่าพรหมลูกฟัก เนื่องจากว่าเมื่อพรหมเหล่านี้ ขึ้นไปสถิตอยู่ในพรหมวิมานของตนเอง เป็นเวลานานประมาณเป็นร้อยร้อยมหากัปแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบทใด ก็ปรากฏคล้ายๆกับว่า นอนหลับ เข้าสู่นิทราอยู่ ไม่มีความรู้สึกรับรู้สิ่งใดๆ ภายนอกเลย เพราะว่าไม่มีสัญญา มีแต่รูปเปล่าๆแต่เมื่อใดที่พรหมเหล่านี้ ถึงกำหนดอายุไข จำต้องจากพรหมโลกเบื้องสูง ซึ่งเป็นอสัญญีสัตตาภูมิแห่งนี้ ก็พลันมีจิตใจกลับคืนมา เป็นปกติเหมือนเดิม เป็นผู้มีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์เราทุกอย่าง อุปมาเหมือนนอนหลับ ฝันถึงแต่เรื่องที่เป็นสิริมงคล หลับเป็นสุขตลอดอายุไข แต่ท่านก็ไม่ได้นอนนะจ๊ะ ท่านเข้าฌานสมาบัติ ในอริยบทต่างๆเสวยสุขอันเกิดจากสภาวะใจที่ หยุดนิ่งคือเป็นเอกคตารมณ์ ตลอดเวลา เนื่องจากธรรมปฏิบัติ ที่ท่านบำเพ็ญ และได้เข้าถึงนั้น ยังเป็นสมาธินอกตัว ไม่ได้เอาใจมาหยุดไว้ที่ศูนย์กลางกาย จึงไม่สามารถ น้อมใจไปสู่กระแสพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้น เมื่อหมดอายุไขแล้ว พรหมผู้วิเศษเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องจุติไปเกิดเป็นมนุษย์ ตามอำนาจกุศลที่ตนทำไว้ต่อไป เพราะว่า ท่านยังไม่ได้หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ คือยังไปไม่ถึงพระนิพพาน อันเป็นที่สุดแห่งทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้น ก็ต้องกลับมา เวียนว่ายตายเกิดในภพสามกันต่อไป นี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้ที่ได้ฌานสมาบัติ บรรลุธรรมถึงขั้นจตุตถฌาน แต่ในระหว่างการเจริญฌานสมาบัติ ก็คิดแต่ว่า ความทุกข์ทั้งหลาย เกิดจากจิต ก็เลยไม่อยากมีจิต จึงกลายมาเป็นอสัญญีสัตตาพรหม ซึ่งก็ยังไม่สามารถ สลัดตัวเอง ให้หลุดจากวงจรของสังสารวัฏไปได้ แต่ก็ถือว่า ก็ได้หนทางปฏิพานเข้ามาทุกขณะแล้ว สำหรับ เรื่องของพรหมน่ะ ยังไม่จบนะจ๊ะ เอาไว้วันต่อไป เราค่อยมารับฟังกันต่อ วันนี้ก็ให้ลูกทุกคน มันน้อมนำใจ กลับมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะศูนย์กลางนี่แหละ คือต้นทางที่จะเข้าถึง พระธรรมกายภายใน และเป็นทางตรงไปสู่อายตนะนิพพาน ของพวกเราทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์